เพราะว่าถ้าเราจำเสียงสระได้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราสามารถอ่านคำนะครับอย่างน้อยเราก็อ่านออกเสียงคำเหล่านั้นได้ตัวอักษรตัวแรกคือตัว A ที่เรารู้จักกันดีนะครับตัว A ออกเสียงว่า ครับตัวต่อไปคือตัว E ออกเสียง หรือ หรือ แอนะไม่ใช่เอกับแอหรือเท่านั้นนะครับทางใดทางหนึ่ง ตัวที่สามตัว I ออกเสียง E ยอดเยี่ยมนะฮะกินข้าวเที่ยงกันมาเนี่ยนะฮะสมองปลอดโปร่งโล่งดีแท้เลยนะครับตัว O ครับออกเสียง O และตัวสุดท้ายครับตัว U ออกเสียง U นะครับ R นะครับ E R E O U นะครับเสียงพวกนี้ออกเสียงยาวได้เลยนะยาวขนาดไหนยาวจนกว่าเธอจะหมดลมหายใจ นะครับคุณจะออกเสียง R เป็นก็ได้นะฮะเสียงพวกนี้เนี่ยเป็นเสียงยาวแต่จะเป็นเสียงสั้นก็ต่อเมื่อมีตัวสะกดนะครับมันออกลงท้ายด้วย A มันก็ R ลงท้ายด้วย I มันก็ E ลงท้ายด้วย E มันก็ E หรือ A ลงท้ายด้วย O มันก็ O ลงท้ายด้วย U มันก็ U แต่ถ้ามันมีตัวสะกดซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่ามันก็จะออกเสียงอะนะออกเสียง E ออกเสียง O นะออกเสียง U ได้ด้วยนะในกรณีมีตัวสะกดแล้วเมื่อกี้เราเรียนเรื่องสระผสมแล้วนะครับถ้า AI เจอกันออกเสียง I AU เอา เอานะ IA เยียนะครับ IAU เอียวแล้วก็ UA อัวนะฮะอัวนะไม่อ้วกนะไม่อ้วกนะโอเค เมื่อเราเรียนรู้เรื่องสระแล้วต่อไปพยัญชนะ ก็มีความสำคัญนะครับพยัญชนะเนี่ยมันจะมีทั้งออกเสียงเหมือนกับที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็คือแทนค่าเสียงที่เรารู้จักกันกับบางเสียงที่ไม่มีในประเทศไทยนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเริ่มต้นการเรียนภาษา Malaysia ภาษา Indonesia เนี่ยนะครับตัวอักษรต้องจำแต่ผมก็ทำตารางให้พวกคุณดูแล้วนะครับตัวแรกคือตัว B นะหรือ B นี่เองนะ B ในภาษาของ Malaysia หรือ B ในภาษาของ Indonesia ฉะนั้นเราดูเป็นภาษาที่เราถนัดเลยดีกว่าตัว B ออกเสียงตัวบอใบไม้ B บอใบไม้นะครับ ส่วนตัว C C ออกเสียงจอจาน อันนี้ต้องจำนะ C ออกเสียงจอจาน นะครับฉะนั้น CA ออกเสียงว่า จา C A ออกเสียงว่าจานะไม่คานะไม่คาไม่โคนะแต่เป็นโจเป็นจาโอเค เสียง D ออกเสียงดอเด็กปกตินะตัวนี้เหมือนที่เรารู้จักกันดีตัว F ออกเสียงฟอฟันเหมือนกันปกติตัว G ออกเสียงก้องในลำคอไม่มีในภาษาไทยเหมือนกันออกเสียง G G อย่างเช่นสวัสดีตอนเช้าเนี่ย selamat pagi ไม่ selamat pagi นะ selamat pagi G G G นะครับตัว H ออกเสียงฮอนกฮูกนะครับ H เรานี่แหละ H H เนี่ยนะครับอีกตัวนึงที่มีปัญหานะฮะในภาษาไทยไม่มีคือตัว J ตัว J เนี่ยจริงๆ ออกเสียงถ้าเป็นภาษาอาหรับคือตัวจีมนะ จอจานยอยักษ์ รวมเสียงกันนะเจเจนะครับบางตำราบอกว่าออกเสียงชอช้างเช นะครับแต่ว่าอนุโลมนะในสำเนียงภาคใต้ออกเสียงยอยักษ์ ยาลันอย่างเงี้ยยาลันจะแปลว่าเดินนะยาลันจริงๆมันคือจารัน แต่ว่าที่ผมบอกว่าบางตำราออกเสียงชอช้างคือชาลัน ก็ออกเสียงได้แล้วแต่เราจะกระแดะขนาดไหนก็แล้วแต่จะชลันชลันหรือจะจารันหรือจะจารันนะครับก็ออกเสียงเจอตัวจีนะจอยอรวบเสียงกันนะครับตัวอีกตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนอักษรปกติคือตัว K ตัว K เนี่ยถ้าเราเรียนอยู่แล้วในภาษาอังกฤษเราเทียบตัวอะไรครับ คอควายใช่ไหมคา C A อ่านว่า คาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในภาษา Malay อินโดออกเสียงกากอไก่นะกานะครับ ตัว L ลอลิงปกติครับตัว M มอม้าปกติครับตัว N นอหนูปกติ ตัวที่ไม่ปกติ ตัวไม่ปกติคือตัว P P ไม่ใช่พอพาน ปกติเราจะ P พอพานใช่ไหมเพอในภาษา Malay อินโดออกเสียงตัวปอปลาครับเปิดฉะนั้นถ้า P A อ่านว่า ปา ไม่พา ปานะครับโอเคต่อไปตัว Q Q ออกเสียงกอไก่ เกิดนะครับตัวนี้ออกเสียงปกติแล้วก็ ตัวอีกตัวมีปัญหาตัว R นะฮะตัว R นะตัว R หรือตัว R นะครับตัว R เนี่ยนะครับออกเสียงรอเรือแต่กระดกลิ้นหน่อยนะครับ Malay กระดกน้อยหน่อยนะอินโดกระดกมากหน่อยเพราะว่าประเทศมันเป็นเกาะนะครับมันก็ต้องขี่เรือข้ามกันไปก็เลยต้องเป็น R นะครับ S S สอเสือนะสอเสือสอโซ่ไม่ว่ากันเหมือนปกติ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีกตัวหนึ่งตัว T ต่อเต่า T ต่อเต่า ต่อไปครับตัว V V ปกติออกเสียงอะไร วแหว ในภาษาอินโด Malay ออกเสียงเบ V ฟอฟันวอแหวนรูปเสียงกันนะครับเสียงนี้เวลาพูดเนี่ยให้เพื่อนข้างหน้าระวังตัวนิดนึงนะครับมันจะมาพร้อมน้ำสงกรานต์นะครับ โอเค W วอแหวนนะฮะ W วอแหวนนะครับเหมือนกัน X ซอโซ่เหมือนปกตินะครับ Y ยอยักษ์ปกติ Z ซอโซ่ปกติ ทีนี้มีอักษรเพิ่มขึ้นมานะครับอักษรเพิ่มก็คือ มันจะเป็นเหมือน เรียกคุณสมบัติพิเศษของ Southeast เราจะมีเสียงพวกนี้อยู่นะครับ NG ตัวแรกคือ NG NG ออกเสียงเงงองู นะครับเงงองูถ้า NG NG ก็ งองูสองตัวงงนะ NG เฉยๆก็งองูนะครับ NG ไม่ยากเพราะบ้านเรามีเยอะนะ NG งองูนะครับแต่มีอีกตัวที่ยากหน่อยคือ NY NY ออกเสียงเง เหมือนโยผู้หญิงอะแต่ว่า ปิดจมูกหน่อยนะแต่อย่าปิดนานเดี๋ยวตายนะ เงนาสิกนาสิกนะเสียงแบบปิดจมูกเง นะใหม่ๆถ้าพูดไม่ได้ก็เง เพราะมันจะมีคำว่ายายีโยญาอะไรพวกนี้นะ ไม่ยายีไม่โยยาแต่เป็นยายีโยญา งิงอะไรเงี้ยยิงก็ไม่ใช่นะงิง นะ อันนี้คนที่มีปัญหาโพรงจมูกจะพูดเสียงชัดขึ้นนะแสดงว่าเนี่ย R S Y S Y S Y ออกเสียง ขี้อ่ะ ซี่อ่ะไม่ใช่ออกเสียงชอช้างเชื่อชอช้างสุดท้าย K H ออกเสียงคอควาย